อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้ก็จะมาตอบคำถามนอกสถานที่นะครับ วันนี้เรามาวิ่งกันที่สะพานพระราม 8นะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ มีคนมาวิ่งมากมายเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นสะพานพระราม 8นะครับ วันนี้จะมาถามคำถามคุณเจี๊ยบนะครับ มีนักศึกษาเข้ามาถามผมว่า การทำงานอยู่ในสำนักงานทำบัญชีเนี่ย ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ยเขาทำอะไรกันครับ
ก็ทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การทำภาษีหาหน้าที่จ่ายก็คือภกด1 3 5 3นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการทำภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภพ30นั่นเอง รวมไปถึงการทำประกันสังคมนะคะ แล้วก็การทำภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือภกด51กับ50ใช่ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการบันทึกบัญชีตั้งแต่ทุกอย่างเลยนะคะ ออกบัญชีแยกประเภท ปิดบัญชี ออกงบการเงินทุกอย่างเลย อันนี้คือ
ทำตั้งแต่ต้นยันจบ
ใช่ค่ะ อันนี้คือหน้าที่ของพนักงานบัญชีในสำนักงานบัญชีค่ะ
แล้วในแต่ละเดือนเนี่ย คุณทำบัญชีให้กับบริษัทลูกค้ากี่รายครับ
เรียกได้ว่า10รายขึ้นไปเลยก็ว่าได้นะคะ <chuckles>
10 รายขึ้นไปเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ทำ10รายขึ้นไปแล้วในแต่ละรายเนี่ยเป็นธุรกิจที่เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ มีทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อมาขายไป ผลิตสินค้า ธุรกิจให้บริการ มีครบ
มีครบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณอยู่ในสำนักงานทำบัญชีเนี่ย คุณจะทำบัญชีให้กับลูกค้าประมาณ10ราย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าแต่ละรายนั้นก็มีลักษณะบัญชีที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
แปลว่ามาทำงานอยู่ในสำนักงานทำบัญชีนั้นก็จะได้ประสบการณ์ความรู้มาก
ใช่ค่ะ
รับผิดชอบงานเยอะ
เยอะ <chuckles>
เยอะนะฮะ คราวนี้อยากจะถามหน่อยว่าสำหรับบางคนที่เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงจะต้องมาจ้างสำนักงานทำบัญชีทำบัญชีด้วย บริษัทพวกไหนครับถึงมาจ้างสำนักงานทำบัญชีอย่างที่คุณเจี๊ยบทำอยู่เนี่ยมาทำ
เป็นธุรกิจขนาดเล็กค่ะมาจ้างสำนักงานทำบัญชีทำบัญชีให้กับเขาเนื่องด้วยว่าเขาอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายก็คือไม่อยากไปจ้างพนักงานบัญชีมาทำงานให้กับเขาเพราะอย่างน้อยเนี่ยพนักงานบัญชีก็ต้องจบปริญญาตรีซึ่งปริญญาตรีก็ต้องมีเงินเดือนตั้งแต่15,000ขึ้นไปนะคะต่อเดือนถ้าเกิดเขามาจ้างสำนักงานบัญชีทำบัญชีให้กับเขาเนี่ยนะคะก็เสียค่าใช้จ่ายเพียง4,000บาทต่อเดือนนะคะอย่างน้อย
ประมาณ 4,000 บาทต่อเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับรายการค้าของบริษัทลูกค้าที่มาจ้างทำ
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่ามันถูกกว่าก็เลยมาจ้างสำนักงานทำบัญชีทำ
ใช่ค่ะ
เขาไม่อยากจะจ้างพนักงานบัญชีมาเป็นพนักงานในองค์กรของเขา เพราะว่ากิจการของเขาเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องมาจ้างสำนักงานทำบัญชีทำแล้วกิจการหรือบริษัทขนาดที่ไม่ใช่ขนาดเล็กเนี่ย เขาไม่มาจ้างสำนักงานทำบัญชีทำก็คือเขามีพนักงานบัญชีของเขาเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาจะไปจ้างพนักงานบัญชีของเขาเองเลยเข้ามาทำบัญชีให้กับเขาเนื่องด้วยว่าเขามีรายการค้าเยอะมีเอกสารเยอะ เขาก็เลยต้องจ้างพนักงานบัญชีเข้ามาทำ
อืม อืม
ซึ่งก็จ้างมาหลายคนดูแลในแต่ละแผนกแผนกไปดูแลในเรื่องของใครของมันไป
คือว่าในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีพนักงานบัญชีของเขาเอง แล้วในแผนกบัญชีของเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นฝ่ายๆหลายๆฝ่ายเช่น
ใช่ค่ะ
ฝ่ายขายลูกหนี้เจ้าหนี้ซื้อ ดูแลเงินสดย่อยดูแลสินทรัพย์
ค่ะ
ดูแล
สต็อก
สต็อกแล้วก็จะมีผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่คอยดูแลทุกๆอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือรับรายงานจากพนักงานในแต่ละฝ่ายที่อยู่ในแผนกบัญชีนะครับ
ใช่ค่ะ
เอามาสรุปผลและออกงบการเงิน
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเราเรียนจบแล้วเราไปอยู่ในบริษัท ขนาดใหญ่เนี่ยเราก็จะทำบัญชีอยู่แค่เพียงขาใดขาหนึ่งคือไม่ได้ทำทั้งวงจร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราแค่เป็นส่วนย่อยๆในการทำงานเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณไปทำงานอยู่ในสำนักงานทำบัญชีเนี่ยคุณจะทำบัญชีตั้งแต่ต้นยันจบวงจรทั้งหมดเลยของกระบวนการในการทำบัญชีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ทำบัญชีใช่ค่ะ
แต่ว่ารายการค้า และขนาดกิจการนั้นจะค่อนข้างเล็ก
ใช่ค่ะ
แต่คุณจะรู้ทั้งระบบเลยนะ ถูกต้องป่ะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ รู้ทั้งระบบเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปอยู่ใน
อืม
บริษัท ทั่วไปบริษัทเอกชนน่ะนะคะก็จะรู้เฉพาะอย่างถ้าเกิดคุณดูแลบัญชีขายกับลูกหนี้คุณก็จะรู้เฉพาะบัญชีขายกับลูกหนี้เท่านั้น
อืม อืม
นะคะดูแลฝ่ายต้นทุนก็ต้องรู้เฉพาะต้นทุน นะคะ
ทำอย่างนั้นทั้งปีทั้งชาติเลย
ทั้งปีทั้งชาติมีแต่อย่างนั้นอย่างเดียวนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิด
เออ
ทำอย่างนั้นก็อาจจะสบายหน่อยนะคะไม่งานไม่เยอะเท่ากับสำนักงานทำบัญชีค่ะ
คือจะชำนาญในเรื่องที่ทำอยู่ ได้มากเลยเพราะว่าทำลูกหนี้ขายก็ทำอย่างเงี้ยไป5 ปี10 ปีก็ทำไป ถ้าอยู่ในบริษัทนี้ก็ทำอย่างนี้ไปตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ถามว่าคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยตลอดทั้งปีเลยเนี่ยนะครับ เขาจะมีโอกาสก้าวหน้าได้เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีไหมครับ มีโอกาสมากน้อยเพียงใดที่จะได้เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีสมมติ
ยากค่ะที่จะก้าวขึ้นไปถึงสู่เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี
สมมุติว่าผู้จัดการฝ่ายบัญชีของบริษัทเนี้ยเขาลาออกไป เราซึ่งทำงานอยู่ ในส่วนของบัญชีขายกับลูกหนี้เนี่ยทำมาแล้ว10 ปีเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีไหม
ไม่มีสิทธิ์ค่ะเพราะว่าเขาจะก็จะมีความรู้เฉพาะ บัญชีขายกับลูกหนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
ก็ยากที่จะขึ้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีเพราะผู้จัดการฝ่ายบัญชีต้องมีความรู้ทั้งวงจรบัญชีทั้งหมดเลยนะคะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอันไหนเป็นอันไหนอะไรบ้าง
อืม ออกงบได้
ใช่ค่ะรวมถึงการออกงบการเงินได้ด้วย
คือต้องรู้ทั้งระบบต้องรอบรู้ทั้งหมดเลยในวงจรบัญชีดังนั้นถ้าเกิดคุณทำงานมาในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยแม้ผู้จัดการฝ่ายบัญชีของบริษัทคุณลาออกไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอกาสก็น้อยนะครับเพราะว่า เขาก็อยากให้คุณทำงานอยู่ในตำแหน่งนี้แหละเพราะว่าคุณเชี่ยวชาญในงานตรงนี้แล้ว <laughs> แล้วเขาจะหาใครมาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี
ก็จะไปจ้าง ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในการทำบัญชีแล้วมีความรู้ในการดูแลระบบนี้
แล้วใครฮะคือกลุ่มคนพวกนี้เป็นใครฮะที่เขาจะไปจ้างเนี่ย
ก็คือ ผู้ที่ทำงานในสำนักงานบัญชีมาแล้วที่
หรือสำนักงานตรวจสอบบัญชีมา
ใช่ค่ะ
คือคนที่ทำงานในสำนักงานทำบัญชีหรือทำงานในสำนักงานตรวจสอบบัญชีเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ในการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบรู้ระบบบัญชีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ก็คนพวกนี้ ส่วนมากแล้วนะครับไม่ว่าจะทำงานอยู่ในสำนักงานทำบัญชีหรืออยู่ในสำนักงานตรวจสอบบัญชีเนี่ยคนพวกนี้จะมีความรู้และเขาก็จะ ทำอยู่สัก3 ปี 5 ปีไม่เกิน10 ปีแล้วครับเขาก็จะลาออกจากสำนักงานที่เขาทำแล้วแล้วเขาไปอยู่ไหนครับเขาก็ลาออกไปแล้วก็อัพตัวเองไปเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีในบริษัทใหญ่ๆนั่นเองเพราะว่าเขาได้มาฝึกปรือฝึกวิทยายุทธอยู่ในสำนักงานทำบัญชีและสำนักงานตรวจสอบบัญชีแล้วนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนมากเป็นอย่างเงี้ยนะครับแนวทางของคนที่จะไปเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีเนี่ยต้องเคยทำงานสำนักงานตรวจสอบหรือว่าทำ อยู่ในสำนักงานทำบัญชีมาก่อน
ใช่ค่ะ
ช่วงแรกๆอาจจะไปทำงานอยู่ในสำนักงานทำบัญชีหรือสำนักงานตรวจสอบบัญชีเนี่ยอาจจะได้ค่าจ้างค่อนข้างต่ำหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังพอเลี้ยงชีพได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างต่ำแต่ว่า คุณจะได้ความรู้จากการไปทำงาน และคุณก็จะอัพตัวเองไปเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีและคุณก็จะมีรายได้และมีฐานะทางสังคมที่สูงขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเลือกไปอยู่ในบริษัท ใหญ่ๆและคุณไปเป็นพนักงานบัญชีขาใดขาหนึ่งเนี่ย เงินเดือนคุณอาจจะสูงขึ้นจริงอยู่แต่ว่าการที่คุณจะเลื่อนขั้นไปเป็นตัวสูงสุดในฝ่ายบัญชีนั้นก็คงยากนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ ตามความคิดของผมที่ผมมีประสบการณ์อยู่ในแวดวงบัญชีมา ก็มากกว่า 20 ปีนะฮะมีเพื่อนมีฝูง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งอ่านงานวิจัยต่างๆเนี่ยรวมทั้งมีเพื่อนที่เรียนอยู่ในระดับปริญญาโทที่คุยกันในฐานะผู้จัดการฝ่ายบัญชีเนี่ยก็มักจะสรุปกันออกมาเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ในมุมมองของผมนักวิชาการ ถามคุณเจี๊ยบบ้างคุณเจี๊ยบมีมุมมองเหมือนกับผมไหม
ใช่ค่ะในส่วนตัวแล้วเนี่ยเจี๊ยบก็มาทำงานในสำนักงานทำบัญชีเพื่อว่าอีกแนวทางหนึ่งก็คือไปเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีในบริษัทเอกชนหรือบริษัทขนาดใหญ่นะคะแล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็คือมาเปิดสำนักงานบัญชีเป็นของตัวเองเป็นผู้สอบบัญชีนั่นเองค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดนักศึกษาเนี่ยกำลังคิดว่าจะไปอยู่ในสำนักงานทำบัญชีนะครับผมก็ขอแนะนำเลยว่าลองไปทำดูนะครับเราเพิ่งเรียนจบมาเนี่ยเราก็มีความรู้ในทางทฤษฎีเท่านั้นเองเราไปหาความรู้ในทางปฏิบัตินะครับแล้วเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่ในสำนักงานทำบัญชีสัก3 ปีนะครับ คุณมีความรู้เยอะแล้วคุณอาจจะไป เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีในบริษัทที่ใหญ่ขึ้นหรือไปเปิดสำนักงานรับทำบัญชีก็ได้ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครก็มีโอกาสรุ่งนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
วันนี้ก็คิดว่ามาตอบคำถามให้กับนักศึกษาได้อย่าง ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าวันนี้บรรยากาศดีนะครับรอบข้างนั้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้างหลังก็เป็นสะพานพระราม 8นะครับ ก็เลยพูดยาวไปหน่อยนะครับอากาศมันดี
อากาศดีมาก <chuckles>
ก็ <laughs> ต้องขอขอบคุณคุณเจี๊ยบนะครับที่มาตอบคำถามการทำบัญชีในทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะ